อาจารย์นกกระจิบ นำม้านะครับบุกขึ้นไปงอสี่ ไปเกาะกินเบี้ยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินม้าไปผูก หมากของคู่ต่อสู้อยู่พื้นที่ด้านข้างหมดเลยนะครับผม โคนขึ้นครับ คู่ต่อสู้นำม้าบุกเข้ามา กินขึ้นไปครับ ม้ากิน โคนขึ้นไปบุกครับผมแลกกับโคนของคู่ต่อสู้ ดึงม้ากลับมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับผมจะเปิดรุกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับเข้ามากิน เตรียมเปิดรุกนะครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบโยกม้านะครับผมไปไล่เรือ คู่ต่อสู้แลก อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินรุก คู่ต่อสู้หลบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลำล่างนะครับไปซ้อนกินเบี้ยตัวนี้ คู่ต่อสู้นำเรือมาคอเจ็ดจะกินเบี้ยตัวนี้ครับ อาจารย์นกกระจิบกินรุก คู่ต่อสู้หลบขุน อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้นำเรือมากินเบี้ย รุกครับ คู่ต่อสู้หลบ โคนขึ้นไป ยอมเสียเม็ดเลยนะครับผม แต้มนี้น่าสนใจมากๆครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินรุกครับ อาจารย์นกกระจิบขยับขุนไล่กินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ ใช้เรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบกินเรือที่คอสามครับ ม้าถอยครับผม เรือไปจับกินม้า เรือรุกครับ ขุนขึ้นไป ม้าขึ้นมาไล่ อาจารย์นกกระจิบรุกครับ คู่ต่อสู้หลบลงไปที่จอ8อาจารย์นกกระจิบดึงเรือไปที่กอ6คู่ต่อสู้รุกครับผม อาจารย์นกกระจิบมุดขุนไปที่กอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจอ3ผูกม้าไว้นะครับ หงายครับผม หงาย เบี้ยหงายรุกครับ ขุนขึ้น เรือมายอ6ครับ เรือมาจอ5เรือกอ7รุกครับผม ไม่ว่าจะหลบไปทางไหนนะครับ ก็จะถูกเรือนะครับลงไปตีรุกอีกนะครับผมฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองขอหนึ่งครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นไปคอ3สลับเป็นม้ามังกรซ้ายนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาใช้งานที่งอ1ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้าไปครับบังคลองเรือไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำม้างอไปจอ4โจมตีเม็ดครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบโจมตีด้วยการยกม้านะครับไปตีรุก คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้าเข้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกินครับ เกาะกินเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดเข้ามาครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกดกินม้าครับ บังคับคู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นไปงอ6เตรียมนำโคนนะครับไปตีรุกนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจหงายเบี้ยครับผม เหมือนจะพลาดแล้วนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนรุกครับ คู่ต่อสู้หลบได้แค่ตาเดียวครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เรืองอนะครับ กินม้า คู่ต่อสู้ใช้เรือขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบมองเห็น2ทีรุกจนนะครับ นำเรือรุกครับ บังคับคู่ต่อสู้นำเรือไปปิด แล้วม้านะครับ ไปรุกตานี้ครับผม รุกจนอย่างสวยงามนะครับ